สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อารีจะมาลองจับเวลาดูว่าเราสามารถใส่ซิป1ตัวนี้ใช้เวลาประมาณกี่นาทีนะคะ ซึ่ง เริ่มกันเลยดีกว่านะคะ พี่อารียังไม่ได้เลาะนะ อันนี้คือเร่งแบบสุดๆแล้วนะ เราสามารถใช้เวลาได้กี่นาทีกัน นะคะซึ่ง มันไม่ใช่ว่าทุกตัวจะได้นะคะ เราไม่ได้หมายความว่าทุกตัวเราจะทำได้ โดยใช้เวลาใกล้เคียงกันหรือเท่าๆกันขนาดนี้นะคะ คือบางตัวมันก็แล้วแต่นะ ซับซ้อนก็มี บางตัวก็ง่ายก็มีนะคะ แต่ตัวนี้ น่าจะเป็นแบบง่ายนะคะ เดี๋ยวดูว่า เราจะทำ ภายในกี่นาทีนะคะ ตั้งแต่เลาะ แต่ว่าได้พี่อารีเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่อารีตั้งเวลาไว้นะคะ คิดว่าน่าจะไม่เกิน2นาที ดูสิ จะใช้เวลากี่นาที รวมถึงการเลาะด้วยนะคะ อันไหนที่สามารถฉีกได้เราก็ฉีก อันไหนที่ ได้มันเหนียวนะคะ หรือมันแข็งแรงเกินนะคะ ก็ค่อยๆเลาะเอานะคะ อันไหนที่ดึงได้ก็ดึงได้เลย นะคะ เดี๋ยวตั้งเป้าไว้อยู่ที่2นาที โอ้ นี่หนึ่งนาทีแล้วนะคะ โอ้ น่าจะ ซิปของเรานะคะ สีนี่คือใกล้เคียงสุดแล้วนะคะ โอเค ยัดเข้าไปเลย โอเค ฮะ 2นาที 3นาที เฮ้ย เวลามันเร็วเนาะทุกคน นะคะ ดูซิจะใช้เวลากี่นาที 4 นาที 4 นาที 4 นาทีแล้ว จะเสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะคะทุกคน เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ภายในเวลา 5 นาทีนะคะ 5 นาที 50 วินาทีนะคะ ก็เกือบ 6 นะคะ แต่โดยรวมแล้วนะคะ ตั้งแต่เริ่มทำนะคะ น่าจะอยู่ที่ เพราะว่าเรามัวบรรยายตั้งแต่แรกนะคะ ก็น่า จะได้อยู่ที่ประมาณ 5 นาทีนะคะ โอ้อันนี้ขนาดแบบที่ง่ายสุดนะ ภายใน 5 นาที <laughs> นะคะ ก็ที่จริงแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องยากแล้วก็มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ ก็ ลองมาเทสตั้งเวลาและเย็บดูนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ วันนี้เราก็มาในการเย็บแบบเร่งรีบนะคะ ได้อยู่ในระยะเวลาประมาณ 5 นาทีนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ บ๊ายบาย อันนี้เดี๋ยวพี่อารีก็จะมาเย็บแบบตกแต่งให้ลูกค้านิดหน่อยนะคะ ก็เป็นขี้ได้ เดี๋ยวพี่อารีก็ไปเก็บขี้ได้ อันนี้คือแบบง่ายสุดแล้วนะ นี่เก็บขี้ได้ บ๊ายบายค่ะ